จะเลิกคุยทำเพอ เพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นจะพายอย่าไปเธอทั้งใจให้เธอเท่านั้น เธอคุยทำเพอ เธอคนเดียวอยากรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นจะพายอย่าไปเธอทั้งใจให้มีเพียงเธอเท่านั้น
จะเอาเธอแค่คนเดียว
คนเดีย วให้มี อะไรนะ เธอเท่านั้น
เออ
อะไรต่ออีกอ่ะ
มะล่องก่องแก่งดีกว่าไป อ่ะร้องเพลงมะล่องก่องแก่งให้แม่ฟังสิ
น้องร้องยังไม่เป็นเลยอ่ะ
นะ ขอโทษที่เข้าไป
เอาไปเป็นลิกิเกอร์สนองของใจเฮ้ยบอกแฟนของแง่ชีวิตเธอ อะไรว่าใจอะไรว่าเธอให้เธอจะจะเคยเจอ พลังกองแกงจะนอนใจอาย ขอเธอเข้าไปแบบวิธีก็หาร่างกองแกงเธอ แรงแรงแรงชีวิตเธอ ทำอีว่าไม่ไรบอกเคยเธอ จะเคยเจอ พลังกองแกงจะนอนใจอาย
อ่ะเดินแบบเดินแบบนู่นนู่นไปเดินมาจากพัดลมนู่นเลยเดินแบบ เดินแบบเหมือนเมื่อคืนไงลุกขึ้นเร็ว เดินแบบนู่นไปเดินมาจากพัดลมนู่นมา หนึ่งสองสามนางแบบเดินมาเลยค่ะ โอ้โหเดินกลับไปค่ะเดินกลับไปอีกค่ะโอ้โหเดินกลับมาอีกค่ะ โอ้โหเตะท่ายังไงคะ อือหือทำ mini heart เหรอคะ โอ้โหโอ้โหนี่ทำอะไรคะท่าอะไรคะ
ถ้าแบบคนรวย
โอ้โอ้ท่าแบบคนรวยโอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ ทำท่าทำหน้าสวยๆทำยังไงคะทำหน้าสวยๆทำหน้าสวยๆทำยังไงคะ ทำปากเซ็กซี่ยังไงคะทำปากเซ็กซี่ ทำหน้าเซ็กซี่แบบไหนคะ
แม่มันเป็นที่ว่าแม่เป็นนางก็กำลังถ่ายพี่หว่าอยู่นะ
โอเค แชะ
น้องเฮียก็มา
แชะ
เฮียก็มา
ยี่หว่าทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อก็ยัง
อ่ะบ๊ายบายก่อนจ้าบ๊ายบายก่อนจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบา ย ถ้าอื่นรักไม่